จะชวนที่รักไปหาแม่พี่ไง ไป สาวบนาจังน้องพี่มองมองมองกลัวน้องก็ไม่สนบ้านพี่อยู่อุบล
น้องเป็นคนหนองคายอายุเพิ่งได้ละ16 ขวบปี
ทุกข์ละมาทุกข์แท่นอพี่จะไปขอได้หรือเปล่าคนดีนิ้วนี้ละทำไมสากสาก
ใช้มากหรอกนะคนพี่อาศัยนิ้วนี้ทั้งวันและทั้งคืน
พี่ละจะขอจับจอง
กลัวมึงเป็นหนองไข่ดัน
ทำไมเธอได้พูดแบบนั้น
กูจะเว้าแบบนี้
ขอตบสักที
น้องนี่กับพยานดอกคือ
สาวบนาตูดดำ
มึงละบะคนหำยา
ป้าไปหาแม่พี่กัน
แม่พี่รวยหรือเปล่า
แม่รวยสิมีสมบัติเนี่ยก็มอบสมบัติให้
ทำไมไม่เอาสรพงษ์สมบัติแกแล้ว
พอกันนะรุ่นเดียวกันนะไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก
นายยอด สมบัตินี่มันเป็นยังไงอะ
สมบัติอะไร
ที่ดินไงเงินทอง
อ๋อเหรอที่ดิน
เงินทอง
เป็นร้อยล้านแม่พี่รวย
สมบัติพระสถานแก้วแหวนเงินทอง
เหรอ
อยากได้อะไรบอกพี่
หนูอยากมีบ้าน
อยากมีบ้านเหรอ
จ้ะ
หนูใช้ยาสีฟันอะไรอยู่ล่ะ
คอนเกตทำไมปากเหม็นเหรอ
คอนเกตเหรอฝากล่องยังอยู่ไหม
เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้า
นับว่าหนูโชคดีนะ
โชคดีไง
เขียนชื่อที่อยู่ไปเลย
ที่บ้านป๋าเหรอ
คอนเกตเขากำลังแจกบ้านไปหลังๆอยู่
ไม่ได้ซื้อให้กูบ่สู
บอกทางโชคดีให้หนูไง
ไม่เอาบ้านก็ได้ ขอทอง5 บาทได้ไหม
อยากได้ทองเหรอ
จ้ะ
ฉลามไง ฉลามก็แจกกันเห็นเลยนะ
กินจนตากลับเจอแต่สบู่
น่ากินไปเรื่อยเดี๋ยวได้ทอง
ตากลับเจอเลยเห็นไส้ในไหมวะ
<laughs> วันนั้น ป๋า
ทำไม
ขอรถคันสิขี่มาห้างมาเล็กคิง
อยากได้รถเหรอหนูต้องได้แน่นอน ถ้าหนูไม่ได้เหยียบป๋าได้เลยเขียนชื่อที่อยู่ไปเลย
บ้านป๋าแน่นอน
รายการฝันที่เป็นจริงอะ
รถเก๋งหรือป๋า
รถเข็นไง
อามาหาสายแตกไม่หยังรถเก๋งกูเป็นนักร้องได้กูบ่แม่นแม่ค้าได้บักสู
เนาะมาเข็นขายหน้าให้มลคิงนี่ไงสบาย
นั่นขายหน้าให้ไหมด้วย
<laughs> ขายหน้า
พี่ยอดรถเข็นนี้จ้างคนขับวันละเท่าไหร่ล่ะ
4,200
โอ้ไม่มาถูกกันเนาะ มีหำมาหรือเปล่า ต้องใหญ่เท่านี้นะ
ไปหาแม่พี่
โอเค
แม่พี่กำลังมอบสมบัติให้ไปโชคดีไปเลย
เหรอ มีตะเอียไหม
มีไง
อังเปามีเปล่า
มี
อังเปาลูกเท่าไหร่
โอ้ย มันว่าแม่นแบบนั้น
อีเนี่ยหาเรื่องเสียเวลาเล่นครับ และแล้วเขาบอกสายตาเป็นบ่อเกิดแห่งหัวใจทั้งคู่ก็รักกันแต่
เนี่ยเขาเรียกว่าลูกที่ดีได้เมียและไม่ลืมแม่พาลูกพาเมียไปกราบแม่
ไปกราบผู้เป็นแม่ฉากต่อมาจะพาท่านผู้เกียรติมาพบและสัมผัสกับฉากบ้านไร่ปลายนาพบกับแม่เฒ่าชราในตาพิการผู้รอคอยการกลับมาของผู้ซึ่งเป็นลูกชาย พบกับแม่เฒ่าชรา
โอ้ยแม่คุณตาบอด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคนตาบอดช่วย เอาบุญ ไอ้ ทำร้ายคนพิการ อ้าว เมอรี่คิงสาขารังสิตเขามีสวนสัตว์เหมือนกันเหรอ อุ้ยปลาคราฟ
แล้วบอกตาบอดพอจับไม้ได้เสือกทิ้งไม้วิ่งกันเอาเลย
เหม็นเขียวหัวลานว่ะ
อ้าว แล้วตาบอดทำไมมองเห็นน่ะ
มองไม่เห็นหรอกกลิ่นมันเข้าจมูก
อ๋อคนตาบอดส่วนมากจะจมูกดี
ยาย
ฮะ
ยายตาบอดเหรอ
ตาบอด
โอ้น่าสงสารเนาะยายเนาะ แล้วตาบอดงี้เวลายายหิวข้าวใครหุงหาข้าวให้กินน่ะยาย
ไม่ค่อยได้กินหรอกวันวันหนึ่งหิว
โอ้น่าสงสารเนี่ยคนเราโดยมากเนี่ยพอปู่ย่าตายายแก่ตัวแล้วก็โดยมากจะปล่อยทิ้งมันลืมปู่ย่าตายายกันเนาะ
ใช่
ยาย
ฮะ
ยายหิวไหม
หิวมาก
เดี๋ยวฉันจะหาให้กินนะ แต่ว่ายายจะกินแมงสาบก่อนหรือจิ้งจกก่อนนะ
อ้าวมึงเห็นยายเป็นปลามังกรหรือไง
คนนะ
คน
ยายไม่ชอบ
นี่ทีหลังรู้ว่าแต่งหน้าอย่างนี้แล้วเสือกเข้าลิฟต์ล่ะพนักงานเขาเยี่ยวแตกไป4
พวกแมง ทำไม
คนแล้วมึงเห็นเปล่า มาฟ้องกูใหญ่เลย
ยาย
ฮะ
น่าสงสารนี่ยาย
อะไรอ่ะ
ยายตาบอดตั้งแต่เกิดหรือว่าตาบอดตอนเป็นสาวหรือว่าเป็นไง
เพิ่งมาบอดตอนเป็นสาวตอนอายุ15เนี่ย
โอ้ยแม่คุณตอนนั้นมีผัวยัง
ยัง
เลอ
เป็นไรถึงบอดอ่ะยาย
แอบดูข้างห้องเขาเอากัน
อ้าว
อ้าว เวรมนุษย์จริงๆ
สงสัยไปเจอระหว่างที่มันเอาสว่านเจาะมั่งยาย
ข้างห้องเขาเอาอกเอาใจกัน
อ้าว
อ๋อ
แล้วเราไม่ทันระวังมันสาดน้ำร้อนมาโดนลูกตาตาเลยบอด
ตายแม่คุณอิจฉาเขาอ่ะนะ
มีผัวแล้ว
มีผัวแล้ว โอ้ย
ผัวตายไปได้10 กว่าปีแล้ว
โอ้ยตายน่าสงสาร
มีหนุ่มๆมาเดินเลาะรั้วบ้านทุกวัน
ตอนไหน
ตอนเช้าเช้า
ตอนยังสาวอยู่เลยโอ้มีหนุ่มๆมาเลาะ
ใช่
สงสัยมันจะมาจีบยายสิท่า
ไม่ใช่หรอก
มาไหมอ่ะ
มันมาลักมะม่วงแล้วมันก็กลับ
อ้าว นึกว่า
ดีนะว่าบ้านแกมีมะม่วงนะงั้นไม่มีคนผ่าน
อ๋อนี่ยายมีผัวแล้ว
มีแล้วผัวตายยายก็เหงา
น่าสงสารเนาะแล้วก็ ผัวตายไปแล้วแล้วยายอยู่ไงคนเดียวอ่ะ
ก็ได้อาศัยอันนี้ไง
อ้าว
อ้าว
ทำอะไรยาย
เอาไว้สักกระเท้าเดินหาเพื่อนคุยแก่เหงา
โอ้ใช่ใช่ยาย แล้วผัวยายตายไปหลายปีแล้วยายมีลูกมีเต้ามั้งเปล่าอ่ะ
มีลูกอยู่คนหนึ่งที่แรกว่าจะไม่มีหรอก
เอาแล้วไหมมีอ่ะ
ที่นี่มันมีก็เลยจึงมีไง
ฉันว่ายายไม่น่าตาบอดอย่างเดียวนั่นน่าจะหูหนวกด้วยเนี่ย
ยายตอนสมัยสาวๆยายสวย
ถึงว่าแววความสวยมันมีอยู่
หัวกระไดบ้านนี่ไม่ได้แห้งแต่ละวันละ
คนมาจีบยายเลยเดินขึ้นเดินลง
มันมาถุยน้ำลายใส่แล้วมันก็กลับ
มันคงจะเห็นยายเป็นผีปอบมั้ง
<laughs>
<laughs>
ฮะ
ยายมีลูกเหรอ
กลุ้มใจเนี่ย
ไม่อ่ะ
ตาบอดนะแท้
มันก็น่าสงสารเนาะยาย
นั่งอยู่เมอรี่คิงรังสิตนี่มองไม่เห็นเชียงใหม่
อ้าว
โอ้ ถ้านั่งอยู่นี่มองเห็นเชียงใหม่กูก็ไม่คบมึงแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คนละ
ยายมีลูกก็เปล่า
มีลูกคนหนึ่ง
ตัวผู้ตัวเมียล่ะ
นะ พูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่พูดน่าเกลียด สัตว์นะไม่ใช่คนจะได้เรียกเป็นตัว
ก็ใช่สิ
คนไม่ใช่สัตว์
คนนะไม่ใช่สัตว์จะได้เรียกเป็นตัว
เลย แม่น่าสงสาร
มีตัวเดียวอดนมแล้ว
โอ้ยอดนมแล้ว แล้วลูกไปไหนซะล่ะยาย
ลูกไม่ค่อยอยู่กันเนื้อกับตัวหรอก
มันไปไหนยาย
มันวิ่งไปเที่ยวของมันเดี๋ยวตอนนี้โตแล้วส่งไปเรียนเมืองนอก
โอ้ย
ไม่ดื้อเลยได้รับกริญญาหรือยังเนี่ย
อะไรนะ
กริญญา
เขาเรียกปริญญาไม่รับกริญญา
คนบ้านนอกอ่ะ
แล้วมันไม่มาหาบ้างเลย
มันมาทีนึงแต่สมัยมันไปเรียนใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันไม่มาเลย10 กว่าปีแล้วเนี่ย
เป็นเวลาเดียวกับที่ดิเรกศักดิ์เดินทางพาคนรักมาเยี่ยมแม่
โอ้มันไม่มาเลยนะเนี่ยโดยมากลูกมันอย่างเงี้ยพอพ่อแม่แก่แล้วมันจะปล่อย
ฮะ เต้นไปโลดสู เต้นไปโลดสู
เสียงอะไรมาเอะอะหน้าบ้านยายเนี่ยไอ้ทิศตาดีๆช่วยเอาหูฟังสิ
อ้าวมันยังไงวะ
มีตัวอะไรไม่รู้ยายสองตัวดิ้นกันต้องใส่จะเดินถูกกี่เท่า
เหรอ
จ้ะ
แม่
ฮะ
แม่
เสียงลูกแม่เนี่ย
แม่เล่นเหมือนนะแต่รถจะโดนยึดเนี่ยเนาะ
ทางโน้นทางโน้นเนี่ยเล่นเหมือน
แม่อยู่เปล่า
สบายใจสิท่าทำพนักงานก็เยี่ยวแตกไปแล้ว
แม่
ไอ้หนู
จ้า
ใช่ลูกแม่หรือเปล่าน่ะ
แม่นั่นคนหรือสัตว์อ่ะ
อ่ะ เฮ้ยนานๆมาทีจำแม่ไม่ได้ใช่ไหม
แม่
เข้ามาหาแม่ไกลๆสิ
แม่ไม่กัดนะ
แม่ไม่กัดแม่เชื่องแล้ว
เชื่องแล้วนะ
อ้าว เอ๊ะพ่อแม่คู่แรกนะเขาทักกันนะ
มีอย่างละสูมีอย่างละสู
เป็นไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แม่พี่ไง
กัดไหม
ไม่กัดหรอก
เป็นตะยานเนาะอุบาทอุบาทเนาะสู
แม่พี่ไงที่จะมอบมรดกให้ไง
คนนี้เหรอ
คนนี้แหละ แม่จ๋า
ฮะ
ลูกจากไปตั้งนานไงคิดถึงแม่จังเลย
เอ้ ยไอ้หนูลูกแม่จริงๆด้วย
ใจแล้วลูกแม่
แม่ก็คิดถึงลูก
น่าอิจฉา
มาก็ดีแล้วไอ้หนูเอ้ย
ทำไมอะ
แค่ขี้มูกให้แม่หน่อยเช
แม่ลูกกับแม่เจอกันแค่ขี้มูก
หนูไม่ได้มาคนเดียวนะแม่
มาก็ใครอ่ะ
หนูพาเมียมาด้วยอ่ะ
มีเมียซะแล้ว
ใช่ ทนไม่ไหวมันหนาวเมืองนอกหนาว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 
เลอแล้วเมียมาด้วยหรือเปล่าล่ะ ไหนล่ะเมียน่ะ
มาเนี่ยนี่ไงคนนี้ไง
เน่มึงพูดธรรมดาเลย มันใช่จริงๆเลย
ไม่เดี๋ยวทิ้งตระกูลแม่ไม่ได้
โอ้
เพราะแม่ตอแหลมาตลอดชาติ ลูกก็เลยต้องตอแหลตามแม่
โอ
แม่นี่ไงนี่ไง
้
ไหนเมียล่ะ
ฝากเมียไว้กับแม่หน่อยนะ
ฝากเมียไว้กับแม่แล้วเองจะไปไหนอ่ะ
จะไปรับรถอยู่ข้างนอกนะ
อ้าวลูกเศรษฐีอะไรไปรับรถข้างนอกวะ
รถเพื่อนฝูงก็จะตามมาทีหลังยาย
เราไปแต่เดี๋ยวต้อนรับก่อนนะ
อ๋อ รีบไปแหละรีบมานะลูกนะ
จ้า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  ดูแม่ให้ดีนะลูกนะ
เฮ้ย ดีใจลูกมีเมียซะแล้ว
สบายต่อไปเนี่ยยายมีคนหุงหาให้กินยายจะไม่ต้องลำบากแล้ว
แม่จ๋า
อะไรลูก
สวัสดีจ้า
หวัดดี
วันนี้ไม่ออกไปกินขี้หมาแห้งเหรอ
เฮ้ยมาถึงก็ถามกันแปลกๆแม่ไม่กินขี้หมาก่อนยายแดกขี้แมวสบายกว่า
หน้าเตาไฟแม่งกินหมดแล้ว
แม่จ๋า
ฮะ
เห็นพี่ก็บอกว่าแม่รวยจริงหรือเปล่า
แม่ไม่ได้รวยหรอกแม่มารวยตอนมีผัว
ทำไม
พอผัวแม่ตายแม่ก็ได้มรดกจากผัวแม่ก็เลยรวย
เหรอแม่จ๋า
ฮะ
เงินทองแม่เก็บไว้ไหนเงินกับเก็บไว้ไหนหมดอ่ะ
เงิน30,000 กว่าล้านอยู่ในโอ่งข้าวสารห้องหลังบ้านแม่น่ะนะ
โอ้โห30,000 กว่าล้านใส่โอ่งข้าวสาร
แล้วทองล่ะแม่
ทองคำ300,000 กว่าแท่งอัดอยู่ในกระป๋องนมสดไงลูก
โอ้ ทองบ้าบอเลย300,000 กว่าแท่งอยู่ในกระป๋องนมสดลูกนี้เนี่ย
หลอมไว้ในกระป๋องนม30,000 กว่ากระป๋อง
โอ้ยกลัวคนรู้
แม่จ๋ารวยจังเลยแบ่งให้ฉันมั่งสิ
นะ
นี่อย่างละสือตกใหญ่เนาะ
<laughs> ไม่ว่าลูกจริงลูกสะใภ้ไม่ว่าลูกหรือหลานมาหาแม่เป็นต้องมาขอสมบัติมาขอมรดก แม่ไม่ให้ใครง่ายๆหรอกโบราณเขาบอกว่าลูกสะใภ้ลูกตัวอยากได้สมบัติของแม่ให้ไปเดี๋ยวพอแม่แก่ตัวมามันก็ไม่เลี้ยงแม่จริง
เออนี่ยายคิดถูก
คนอื่นอาจจะไม่เลี้ยงแม่แต่ฉันเองรักแม่แม่ผัวก็เหมือนแม่ตัว
จริงหรือเปล่า
จ้า
แน่ อยากได้จริงๆละ
มึงสิแอเห็นอย่างนี้
อยากได้สมบัติของแม่ละ
จ้า
ถ้าอยากได้เอาอย่างนี้ลูกเอ้ยเอาไว้ให้แม่ตายซะก่อน สมบัติเท่าไหร่อยากได้ก็เอาไปเถอะลูก
ให้มันตายซะก่อนมันเว่ามึงสัว
นั่น
และแล้ว
ถ้ามันตายไปแล้วใครจะเซ็นมรดกมอบให้เราว่าอุบาทอุบายเนาะสูฮือ
ด้วยความร้ายของสะใภ้ใจโหดเมื่อรู้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหนและรู้ว่าเมื่อแม่ผัวตายแล้วตนเองจะได้สมบัติจึงวางแผนอุบาทเพื่อจะฆ่าแม่ผัวของตัวเอง
ดีแล้วล่ะ เราจะต้องหาทางกำจัดให้อีแก่นี้ตายไปสมบัติจะตกเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวจะเอาขนมใส่ยาพิษหลอกให้มันกินมันจะได้ตายถากูซักข้าวเด้อถากูซักข้าว
มันฝรั่งหรือมันอะไรกันนี่ ตอนแรกก็ฝรั่งพูดไปพูดมาเป็นบักซีดาไปแล้ว
เร็วบัตรโอ้ไม่ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่หมอลำ
แม่จ๋า ฉันซื้อขนมมาฝากจ้ะ ซื้อมาจากเมล็ดคิงในกรุงเทพขนมกรุงเทพก็บอกกินแล้วอายุยืนแม่แก่อย่างนี้จะได้อายุยืนไงจ๊ะ
ลูกสะใภ้มันใจดีซื้อขนมมาฝากแม่เชียวละ
จ้ะ
แม่ไม่เคยกินเขาว่าขนมกรุงเทพมันอร่อย เอ้ยไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
คุณแม่สั่งไว้ห้ามกินของคนแปลกหน้า
แต่หน้ามึงอ่ะแปลกยิ่งกว่าขนมอีกนะ
จริงหรือเปล่า
จ้ะ
มันอร่อยจริงหรือลูก
อร่อยจ้ะ
โอ้
อนิจจา ด้วยความชราบวกกันในตาบอดแม่เฒ่าไม่สามารถที่จะล่วงรู้ว่าในอาหารนั้นมียาพิษ
ไอ้รุ่นนี้มันรุ่นแปะหรือรุ่นสอดล่ะลูก
ขนมนะจ๊ะไม่ใช่ของนั่น
ฮะ เหรอ
ปังขนมปัง
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยอร่อย
ลองกินสักหน่อยก็ได้
เมื่อแม่เฒ่ากัดเข้าไปแค่เพียงคำแรกก็ถึงกับชักตาตั้งตายคาที่แม่เฒ่าตายอย่างน่าอนาถ
เข้าท่าเข้าท่า ไม่ค่อยหวาน
แม่เฒ่าน้ำลายฟูมปากตายอย่างน่าสมเพชไม่มีใครเห็นศพแม่เฒ่าน่าสงสารแม่เฒ่าซะยิ่งนัก
อ่อนน้ำตาล อร่อยเนี่ย
อะไร
หลับหูหลับตาภาคมันกินหมดอันแล้ว
ไปเฮ้ย
เนยมากไปหน่อยเนี่ย
แน่ยังมาวิจารณ์อีก
ฮะ
ตายดิ
ตายทำไมอ่ะ
ก็ในขนมเนี่ยมียาพิษทั้งอัน
ฮะ
มียาพิษ
ในขนมมียาพิษ สงสัยยายยังกินไม่ถึง
ใจคอมยังกินได้หมดเลยไง ตายแบบให้เขาสมเพชอะตายคาปากอะ
กัดแล้วตายเลยนะ
และแล้วแม่เฒ่าก็สิ้นชีวิตลง
โอ้โห
ด้วยแรงของยาพิษสมใจสะใภ้ผู้ใจโหด
นี่ขนาดยังไม่ตายมันยังทุเรศขนาดนี้แล้วถ้าตายใครจะเก็บไว้เนี่ย
ตายเสียได้เกิดอีแก่งกนักขอแบ่งแค่10 กว่าล้านแค่นี้ทำเป็นขี้เหนียว <laughs> แก่จะตายอยู่แล้วใส่ทองซะเพียบเลยดูสินาฬิกาโรเล็กทำไม3 ทุ่มมาแล้วเนี่ย
รุ่นนี้เขารุ่นล็อกเวลา
เหรอแหวนเพชรเพียบไปหมดเลยสมบัติทั้งหมดจะต้องตกมาเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว
ขณะที่สะใภ้กำลังเพลิดเพลินอยู่กับทรัพย์สมบัติของแม่ผัวนั่นเอง
ชาใจนักเลยเดี๋ยวจะต้องถอดนาฬิกา
เป็นเวลาเดียวกับที่ดิเรกศักดิ์เดินทางมาเห็นภาพเหตุการณ์ที่เขาไม่คาดฝันว่าเมียเขาจะกลายเป็นคนเช่นนี้
ที่รัก ทำอะไรอ่ะ
พี่
ทำไมนิสัยเดิมเมียเป็นอย่างนี้น่ะ แบ่งให้พี่มั่งสิ
อ้าว
มึงต้องยังไม่รู้ถามก่อน
พี่จ๋า
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ถึงฟ้ามา
พี่รีบมาน่ะ
รีบมารีบมาไม่ใช่เฝ้ามา
ขอบใจมาก
พี่รีบมา
ทำไมพี่รีบมา
ก็รีบมาที่พี่เสร็จธุระต้องมาไง
แม่แม่
แม่เป็นไร
<laughs> แม่เสียจ้ะ
แม่เสียอ้าวทำไมไม่เอาแม่ไปซ่อมล่ะ
ช่างไม่อยู่มันยังกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่ทีวี
แม่อะไร
แม่ตายจ้ะ
ไม่เชื่อหรอกเมื่อวานยังดีๆอยู่เลย
ไม่เชื่อไปดูสิหนูไม่อยากดูแล้วพี่
แม่ตายจริงๆเลยเหรอ
จ้ะ
ไม่เชื่อหรอกไหนดูซิ
น้องไอ้กระได
เป็นไรมดกัดเหรอ ทำไม
แม่ตายจริงๆด้วย
รู้ได้ยังไงว่าแม่ตาย
นาฬิกาไม่เดินนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกัน
มันไม่ใช่กัน
มันไม่ได้เดินมาตั้งหลายเดือนแล้ว ทำไม
นารู้ไหมแม่ผมตายด้วยเหตุอะไรอ่ะ
มึงจะบอกมันนะ ถ้าบอกมันกูจะเขอะหัวมึง
น้าบอกผมสิว่าแม่ผมตายด้วยเหตุอะไรอ่ะฮะ
กูจะเขอะหัวมึงได้มึงจะบอกมันได้
พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะเมียมึงบังคับไม่ให้พูดว่าเอายาพิษให้แม่มึงกินตาย
มึงจะบอกมันได้มึงจะบอกมัน
ถ้าน้าไม่บอกแล้วผมจะรู้ยังไงล่ะแม่ผมตายด้วยเหตุอะไรน้าบอกผมสิ
เอ๊ะบอกว่าพูดไม่ได้
น้าพูดหน่อยเถอะ
จะพูดไปได้ยังไงเมียมึงเอายาพิษให้แม่มึงกินตาย
ถ้าน้าไม่บอกแล้วผมจะรู้ยังไงว่าเมียผมเอายาพิษให้แม่ผมกินน่ะผมจะรู้ได้ยังไง
พูดไม่ได้เด็ดขาดพูดไปก็เสียผู้ใหญ่ที่จะพูดไปได้ยังไงวะ
เดี๋ยวถ้าโทษนะอย่าหาว่าขัดจังหวะมึงสองคนนี่ใครอ่อนกว่ากันนะ
กูอ่อนกว่า
ผมอ่อนกว่าครับ
ที่ถามไม่ใช่อายุปัญญาเนี่ย
มัน
ก็มันบอกไปตั้งนานแล้วก็น่าจะรู้แล้ว
บอกเลยเหรอ
อีหานี่ขย้อนขนมใหญ่แล้ว ตายแล้วก็อยู่กับที่สิแหมรู้ว่าเขากลัวเขาจะรู้ว่าเขาเคี้ยวนะดูดใหญ่
แม่ผมตายด้วยเหตุอะไรนะ
เมียเอายาพิษให้กิน
เจนี่
แม่เจนี่สินะ
มีหยังล่ะสู
อีชาชั่วอีโลมั่วอีแช่แควบ
ทำไม
อีสันนันเลวอีไพร่ กูขุดมาจากโคลนตม หวังจะขัดให้เป็นเพชรเจรไน มึงก็กลายเป็นคางคกอยู่อย่างเก่า
ขีนข้ากูว่าเป็นดอกกูจะเป็นขี่เกียม
คางคกคางคก
ออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะ
ไหนบ้านมึง
นี่ไง
บ้านมึงอยู่หนองแขมที่นี่มริคิงรักซี
ลังสิต
รังสิต
สมมุติอะออกไปเลย อีเลวระยำ
ทำไม
ชาติชั่ว
กูฆ่าแม่มึงเพราะแม่มึงงก
ไง
ขอแบ่งแค่10 ล้านแค่นี้ทำไม่ให้ ถ้ามึงมาช้าป่านนี้นะสมบัติต้องเป็นของกูแต่เป็นผู้เดียวกูไม่ได้หวังสมบัติอย่างเดียวนะกูหวังสรพงษ์ด้วย
ไปเลย
เพราะมึงคนเดียวไอ้หัวล้านเสือกเป็นมือที่5ดีนะ
มือที่3
กูพูดเกิน2 มือเป็นแกอะไร ผิดไหม เสือก ไปก็ได้พ่อกูเป็นรมต.กูไม่ได้ง้อมึงหรอก
เป็นรัฐมนตรีเหรอ
เราไม่มีตังค์
ใช่สิ
อนิจจา
แม่จ๋าแม่
เมื่อรู้ว่าแม่ตายน่าสงสารผู้เป็นลูกซะยิ่งนัก
พ่อลูกทีเดียว ที่นำเมียมาฆ่าแม่
เนี่ย
น้ำตาเขาอาบสองแก้ม
มนุษย์ทำไมถึงเป็นโลภมากขนาดนี้
เป็นโรคมาก
โลภมากโลภมากมันจะเป็นโรคมาก
มนุษย์ทำไมโลภมากขนาดนี้เห็นของคนอื่นจะเป็นของตัวเอง
ใช่
เมื่อแม่ตายแล้วลูกจะอยู่ทำไม <laughs> ลูกจะตายตามแม่โดยการกินขนมปังอาบยาพิษของแม่นี่แหละเพื่อจะการตาย
และแล้วผู้เป็นลูก อ้าว เวรแท้ๆเฮ้ย ลูกมึงจะต้องกินขนมปังอาบยาพิษออกมาบู บู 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 และแล้วด้วยความกตัญญูผู้เป็นลูกจึงหยิบขนมปังจากปากแม่มาใส่ปากตัวเอง เอาสิ
เผอิญนึกขึ้นมาได้
เพราะเอิญ
ถ้าหากเราตายอีกคนใครจะเอาแม่ไปฝังล่ะ
กูรับเป็นเจ้าภาพในฐานะกูอยู่ปอเต็กตึง
รหัสอะไร
567
อย่าบอกเลยมึงเอาไปไม่ได้หรอก เพราะเองเพื่อนกับ
และแล้วผู้เป็นแม่วิญญาณร้ายแรงก็ส่งให้
ไม่ต้องเลย
<laughs> ไอ้หานี่ก็ขี้เล่นนัก
แม่จะ แม่เอาไปเถอะ
มึงดูดเข้าไปหมดแล้วใครไปกินกับมึงอ่ะ
จะเอาแม่ไปฝังก็กลัวญาติสมัยปานทองมาจัดการศพแม่ แม่จ๋าแม่คนเดียวเลี้ยงลูก10 กว่าคนยังเลี้ยงได้
ใช่
ใช่
แต่ลูกคน10 กว่าคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้
ใช่
ลูกจะขอบวชแทนคุณแม่ ถ้าหากไม่มีแม่แล้วลูกจะเกิดมาได้อย่างไร
โอ้โห
ในชาตินี้
พระคุณแม่ร้นฟ้ามหาสมุทร
ลูกจะบวชเพียงพรรษาเดียว ต่อขั้นน้ำนมหนึ่งหยดลูกก็จะทำเพื่อให้แม่ได้สบายใจ
ผู้เป็นลูก
แม่จะได้ไปสวรรค์เกาะชายผ้าเหลืองลูก
เริ่มสำนึกบาป
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล
ดูเดินเป็นเป็ดไม่ไข่มา7 เดือนเนี่ย โอ้เวรแท้ๆครับละครเรื่องนี้เนี่ยการจะมีลูกมีผัวมีเมียอะไรเนี่ย
ครับ
เป็นคติสอนใจ
เราฝากคติไว้
ฮะ
ผู้ชายก็เหมือนกันการที่จะมีเมีย
ครับ
เราต้องดูว่าเมียเราเข้ากับแม่เราได้ไหมเข้ากับครอบครัวเราได้ไหมเพราะว่าแม่ เราเกิดมาชาติต้องมีแม่ได้แค่คนเดียว
เออใช่ถูก
เออ
แต่เมียนี่เราจะหาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นร้อยก็หาได้
อ่า
ผู้หญิงเหมือนกันจะมีผัว
เออ
ผัวเข้ากับพ่อแม่เราได้หรือเปล่า
เออ
ถ้าเข้าไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ
พ่อมีคนเดียวผัวจะหากี่คนก็ได้
ใช่ ฉะนั้นคติเรื่องนี้ จากเอที
เออ
ฝากไว้ให้ท่านได้คิด ฝากไว้ให้ท่านได้เอาไปจำในสิ่งที่ดี
ฮะ
เออ
สิ่งไหนที่ไม่ดีอย่าจำถ้าสิ่งไหนขาดตกบกพร่องต้องขอกราบประทานอภัยจาก
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาขับมอเตอร์ไซค์อย่าลืมใส่หมวกกันน็อก
ครับ ครับ
เกี่ยวกันไหมวะ
พบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันจากยอดนครนายก
พร้อมด้วยเอทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพบกับ